สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนิวในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราเรียนมาในหน่วยที่ 3 แล้วนะคะ เรื่องการจัดการไฟล์อย่างมีระบบ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Paint ไปใช่ไหมคะสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมประมวลคำนะคะ เรามาดูความหมายของโปรแกรมประมวลคำก่อนว่าเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับอะไรนะคะ โปรแกรมประมวลคำเป็นโปรแกรมที่ใช้พิมพ์เอกสาร แก้ไข ตกแต่งเอกสารนะคะ จะทำหลังจากการจัดพิมพ์เอกสารเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เอกสารที่จัดทำเนี่ยมีความสวยงามน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นโปรแกรมที่เราใช้เป็นประจำก็คือโปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม Notepad นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะนิยมใช้โปรแกรม Microsoft Word เป็นอย่างมากนะคะเรามาดูวิธีการเข้าโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะอย่างที่หนึ่งเลยเราไปหาสัญลักษณ์ค้นหาสัญลักษณ์นี้นะคะ อาจจะมีอยู่ที่หน้าจอนะคะหรือพิมพ์ข้อความตรงแว่นขยายหรือช่องค้นหานะคะ พิมพ์ว่า Microsoft Word เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดโปรแกรมนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเข้าโปรแกรม Microsoft Word ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยมีอยู่ 10 อย่างนะคะ อย่างแรกนะคะอย่างที่ 1 ก็คือแถบเครื่องมือด่วนนะคะ ตรงนี้คือแถบเครื่องมือด่วน อย่างที่ 2 แถบหัวเรื่องก็จะบอกชื่อเรื่องนะคะ เวลาเราพิมพ์เอกสารเราต้องการตั้งชื่อเอกสารเนี่ย ชื่อเอกสารก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อโปรแกรมต่อไปเป็นปุ่มควบคุมการทำงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวย่อหน้าต่างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขยายหน้าต่าง และตรงนี้เป็นตัวปิดหน้าต่างนะคะ ปิดโปรแกรมไปนะคะต่อไปเป็นแถบเมนูนะคะ ก็จะมีไฟล์ หน้าแรก แทรก ออกแบบ เค้าโครงหน้ากระดาษ การอ้างอิง การส่งจดหมาย รีวิว แล้วก็มุมมองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบเมนูนะคะ ต่อไปเป็นแถบเครื่องมือนะคะ จะมีเครื่องมือต่างๆมากมายนะคะ ตรงใหญ่ๆนี้เรียกว่าแถบเครื่องมือ ต่อไปตรงนี้พื้นที่กว้างๆตรงนี้นะคะเป็นคล้ายๆหน้ากระดาษหน้ากระดาษหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับงานเอกสารก็คือเอาไว้ใช้พิมพ์งานนั่นเองนะคะ พื้นที่ในการทำงาน ต่อไปตัวนี้นะคะจะเป็น cursor cursor ตัวนี้จะกระพริบกระพริบอยู่นะคะ ถ้าอยู่ในโปรแกรมจะกระพริบรอเราพิมพ์งานลงไปนะคะ ต่อไปเป็นแถบสถานะนะคะ แถบสถานะตรงนี้จะแจ้งว่าตอนนี้เอกสารเรามีอยู่กี่หน้านะคะ หน้าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าไหนหน้า 1 จาก 1 หมายความว่า เรามีเอกสารแค่หน้าเดียว แต่ถ้าเป็นหน้า 1 จาก 2 หมายความว่าเรามีเอกสาร อยู่ 2 หน้า แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในหน้าที่ 1 นะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นจำนวนคำที่พิมพ์นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเลือกมุมมองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เค้าโครงการอ่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นเค้าโครงเหมือนพิมพ์ และตรงนี้จะเป็นเค้าโครงเว็บนะคะ และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็คือ มุมมองย่อขยายเราสามารถย่อขยายขนาดของ เอกสารเราได้นะคะ จะมีอยู่ 10 อย่างนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ให้ดีๆนะคะ การแทรกภาพประกอบในโปรแกรมประมวลคำนะคะ เป็นการแก้ไข ตกแต่งเอกสารอย่างหนึ่งโดยการแทรกด้วยภาพนะคะ โปรแกรมประมวลคำที่ควรรู้มี 3 แบบนะคะ ดังนี้ 1 เลยก็คือการแทรกรูปภาพนะคะ การแทรกวิธีการแทรกรูปภาพมีดังนี้นะคะ 1 เลยก็คือไปคลิกที่แถบเมนูแทรกนะคะ 2 ไปคลิกที่ เครื่องมือรูปภาพ 3 เลือกแหล่งเก็บข้อมูลนะคะ เราจะเก็บข้อมูลไว้ในไหนเราก็เลือกเลยนะคะ 4 เลือกรูปภาพที่ต้องการ 5 คลิกแทรกเพื่อทำการแทรกรูปภาพนะคะ อันนี้ก็คือการแทรกรูปภาพนะคะ เป็นแบบที่ 1 ต่อไปเป็นแบบที่2นะคะ ก็คือการแทรกรูปภาพออนไลน์ อันนี้เราต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ถึงจะสามารถทำได้ อย่างที่1เลยก็คือไปที่เมนูแทรกเหมือนเดิมนะคะ 2 ไปที่คำว่ารูปภาพเครื่องมือรูปภาพออนไลน์นะคะ 3 คือพิมพ์คำที่ต้องการค้นหาลงไปเช่นเราอยากได้ดอกไม้แล้วก็พิมพ์คำว่าดอกไม้ลงไปนะคะ แล้วก็กดตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ กดค้นหา แล้วก็สุดท้ายอย่างที่ 5 ก็คือเลือกรูปภาพที่ต้องการนะคะ เราเลือกรูปภาพไหนก็คลิกที่รูปภาพนั้นนะคะ ต่อไปเป็นแบบที่3นะคะ ก็คือการแทรกรูปร่างนะคะ ซึ่งการแทรกรูปร่างเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่าง 1 ก็คือ คลิกที่เมนูแทรกนะคะ เหมือนเดิมนะคะเมนูแทรกเหมือนเดิม 2 ไปเลือกที่เครื่องมือรูปร่างนะคะ ก็จะปรากฏรูปร่างมากมายนะคะ ก็เลือก รูปร่างที่เราต้องการนะคะ เห็นไหมคะ มีเยอะแยะมากมาย ต่อไปนะคะ เป็นการตกแต่งขอบกระดาษด้วยโปรแกรมประมวลคำขอบกระดาษนะคะ ในโปรแกรม Microsoft Word เนี่ย เราสามารถตกแต่งได้นะคะดังนี้ 1 เลย เราไปคลิกที่เมนูออกแบบนะคะ นี่เมนูออกแบบ 2 เลือกเครื่องมือเส้นขอบของหน้านะคะ 3 คลิกเลือกขอบเส้นขอบหน้ากระดาษนะคะ ต่อไป 4 เลือกสไตล์เส้นขอบนะคะ สไตล์เส้นขอบอยู่ตรงนี้ สีนี่สีเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ขนาดของเส้นขอบจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกขนาดของเส้นขอบได้ ต่อไป 5 ถ้าเราต้องการใส่ขอบกระดาษด้วยรูปภาพศิลป์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย เพียงแค่นักเรียนคลิกตรงนี้นะคะ ตรง รูปสามเหลี่ยมทิ่มลงเนี่ยนะคะ คลิก 1 ครั้งก็จะมีงานศิลป์ขอบเยอะแยะมากมายต่างๆ ให้นักเรียนเลือกนะคะ ต่อไป 6 ก็คือกำหนด ขอบนะคะ ด้านที่ต้องการใส่ขอบนักเรียนดูนะคะ ขอบถ้าเราต้องการ ใส่ทั้ง4ด้านแล้วก็กดคลิกทั้ง4ด้าน ถ้าเราต้องการใส่2ด้านแล้วก็คลิกแค่2ด้านนะคะ ต่อไป 7 นะคะ7คือตรงนี้นะคะกำหนดการนำขอบไปใช้งานกับเอกสารนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะเราก็คลิกคำว่าตกลงนะคะอันนี้ก็คือ วิธีการตกแต่งขอบกระดาษด้วยโปรแกรม Microsoft Word นะคะหรือว่าโปรแกรมประมวล